อยู่หออยู่คอนโดแต่เน็ตที่เขามีให้ใช้มันช้าและหลุดบ่อยมากๆ ลองหาเราเตอร์ 4G แบบนี้มาใช้กันดูนะ แค่ใส่ซิม เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องจ้างช่างมาติดตั้งหรือเดินสายใดๆทั้งสิ้น สะดวกมากๆ นี่คือ 4G Router รุ่น MB135 4G และ MB235 4G จากแบรนด์ MERCUSYS โดยตัวแรกคือ MB135 4G ตัวนี้จะเป็นตัวคุ้มใช้งานง่าย แค่ใส่ซิมก็พร้อมปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แบบ Dual Band ทั้งแบบสัญญาณ 2.4 GHz และ 5 GHz สัญญาณแรงและครอบคลุมทั่วทั้งบ้าน รองรับความเร็วดาวน์โหลดสูงสุดที่ 150 เมกะบิต per second และอัปโหลด 50 เมกะบิต per second เล่นโซเชียลมีเดีย ดูวิดีโอ หรือทำงานออนไลน์ได้แบบสบายๆ ไม่มีสะดุด เหมาะสำหรับใช้งานกับบ้านพัก ห้องเช่า คอนโด หรือพื้นที่ที่อินเทอร์เน็ตแบบไฟเบอร์ยังเข้าไม่ถึง ส่วนตัว MB235 4G ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดสเปคมาจากตัว MB135 4G โดยรุ่นนี้รองรับสัญญาณ 4G Plus Cat 6 ที่รองรับความเร็วดาวน์โหลดสูงสุดที่ 300 เมกะบิต per second อัปโหลด 50 เมกะบิต per second และมีความเสถียรของสัญญาณที่มากกว่า สามารถสตรีมวิดีโอ 4K หรือเล่นเกมได้แบบนิ่ง ๆ และพอร์ตด้านหลังของรุ่นนี้จะเป็นพอร์ตแบบ Gigabit LAN ซึ่งเหมาะสำหรับสมาร์ทโฮมหรือสมาร์ทออฟฟิศที่ต้องการอินเทอร์เน็ตที่แรงเสถียรและสัญญาณครอบคลุมกว่าด้วยเทคโนโลยีรวมคลื่น สามารถตั้งค่าต่างๆของตัวเราเตอร์ได้จากแอปพลิเคชัน MERCUSYS ส่วนความแตกต่างของทั้งสองรุ่นสามารถดูได้จากตารางนี้เลยนะ ใครมองหาเราเตอร์ 4G ที่ใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องติดตั้งหรือเดินสายให้ยุ่งยาก พิกัดสั่งซื้อที่ตะกร้าหรือลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะ